เอาละนะเพื่อนวันนี้เราก็มาอยู่กับทะเลกันนะครับไม่ใช่ เอาละเพื่อนตอนนี้ฉันให้เราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราอยู่กลางทะเลนะเพื่อน เดี๋ยวนะเพื่อนแล้วนะให้เรามาล่องทะเลทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งสังเกตว่าเราอยู่บนกลางทะเล และนายช่วยบอกหน่อยว่าทำไมเราถึงมาต้องมาที่นี่ ได้เลยเพื่อน ถอยไปก่อน ถอยมารวมตัวกันด้วย รวมตัว <laughs> เรื่องมีอยู่ว่า เป็นเรื่องราวของปู่ฉันเมื่อสมัยก่อน ปู่ของฉันนั้น ตอนที่ท่านไปหาปลาตอนกลางคืน ท่านพบบางอย่าง นั่นคือเรือ แต่ว่า ถ้าเป็นเรือปกติก็แปลกก็ไม่น่าแปลก แต่ว่าเป็นเรือของโจรสลัด แถมเป็นชนเผ่าแตงโมสีแดง เป็นชนเผ่าแตงโมและเขาก็เป็นสีแดง ฉันก็เลยเขาก็เลยคุณปู่ฉันนั้นตกใจแล้วก็สงสัยว่า พวกเขาเป็นใคร โอ้งั้นเหรอ โอ้งั้นเหรอเพื่อนแล้วคุณปู่ของนายเป็นยังไงบ้างล่ะ คุณปู่ฉันก็สบายดี ไม่หมายถึงเรื่องหลังจากนั้นน่ะ อ๋อคุณปู่ฉันตกใจก็เลยรีบวิ่งรีบพายเรือหนีไปเลย อ้าวแค่นี้เหรอ ใช่ก็มีแค่นี้แหละ เฮ้ยไร้สาระจังเลยฉันจะกลับบ้านแล้วไม่ได้หรอกเพื่อนเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กลางทะเลแล้วอะไรนะ ใช่ฉันหลอกให้นายขึ้นมาบนเรือของฉันเพราะว่าฉันอยากจะไปตามหาชนเผ่า เรื่องเล่าของปู่ฉันน่ะที่ว่ามี โจรสลัดอยู่ฉันก็เลยอยากไปตามหา ฉันก็เลยพาพวกนายมาด้วย <laughs> ไม่ ฉันขอถามหน่อยสิแล้วนายแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่สิ แล้วนายแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะ อ๋อ มีคนคนหนึ่งเล่าให้ฉันฟังน่ะเขาเหมือนจะชื่อ คนหลอกลวงอะไรที่แหละคนไม่ใช่สิ เขาชื่อว่า คนเล่าเรื่องแปลกๆทุกคนชอบเรียกเขาว่าคนเล่าเรื่องแปลกๆอะไรนะ ไม่ฉันอยากกลับบ้านฉันอยากกลับบ้าน ไม่ได้หรอกเพื่อน โธ่เพื่อนเราแบบนี้เราจะอยู่กันได้ยังไงนี่มันกลางทะเลนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉันเก็บเสบียงเอาไว้เรียบร้อยแล้วตราบใดที่เสบียงยังไม่หมดพวกเรานั้นก็ยังมีโอกาสรอดอยู่ โอ้งั้นแล้วเสบียงอยู่ไหนอ่ะ ก็อยู่ข้างหลังนายไง ก็อยู่ข้าง อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเสบียงหายไปไหนแล้ว นายหมายถึงเสบียงที่เป็นกล่องเหรอ จ้า ใช่ทำไม ใช่ทำไม คือฉันคิดว่าเป็นกล่องธรรมดาฉันก็เลยโยนทิ้งไปแล้ว อะไรนะ นั่นคือเสบียงของเราเลยนะ ไม่เป็นไรฉันยังมีแผนที่เอาไว้อยู่ มีแผนที่ให้เรากลับบ้านได้อยู่ ฉันพอมีแผนที่ให้เรากลับบ้านได้อยู่นะ เอาละฉันขอไปหาก่อนนะ ฉันวางไว้ข้างละเอ้ยเดี๋ยวนะ นี่ฉันบอกว่าเฮ้ยหายไปไหนแล้วแผนที่ นายหมายถึงกระดาษที่ว่า นายหมายถึงกระดาษที่มีรูปวาดแปลกๆน่ะเหรอใช่ ฉันก็นึกว่าเป็นกระดาษธรรมดาฉันก็เลยปาทิ้งไปแล้ว ไม่ ถ้าเราไม่มีกระดาษนั้นเราก็จะไม่สามารถกลับบ้านได้ โอ้แย่แล้วทำไงดีล่ะงั้นเราคงไม่มีทางเลือกนอกจาก ต้องรอจนกว่าเราจะไปถึงฝั่งสักที่หนึ่งอ่ะ โอ้ยหิวจังเลย เฮ้ยนี่ฟักทองนายตกปลาได้ยังอ่ะยังเลยเพื่อนฉันกำลังตกปลาอยู่เนี่ยปลาไม่กินเบ็ดเลยอ่ะ งับ ดูสิปลาไม่กินเบ็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวเป็นสันแล้วเป็นสันแล้ว ปิดได้ เดี๋ยวนะนี่ฉันได้อะไรฉันได้ เฮ้ยเพื่อนฉันเหมือนจะตกอะไรได้แล้วนะฉันตกได้ ฉันตก เอ๊ะ อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉันได้อะไรกันเนี่ย ฮะ ไม่ได้โฟ เอ้ย เอาไว้ข้างหลังเรา จะเอา เก้าอี้พังเลย เก้าอี้จะพังแล้วทำไงดีอะ โอ้ดีนะที่มีพลังโอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้ ไม่นะเป็ด ไม่นะเป็ดโอ้โหเราไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะเพื่อน โอ้โห ทำไงดีอ่ะ ฉันไม่ได้กินอาหารนะ สงสัยฉันคงจมูกตันหรือว่าฉันคิดไปเอง เดี๋ยวก่อนนะ ฉันได้ กินอาหารฉันได้กินอาหารจริงด้วย อาหารเหรอ เย้ เรารอดแล้วเรารอดแล้ว เฮ้ยเรารอดแล้วเพื่อนเรารอดแล้วเย้ เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะดูเหมือนคล้ายๆกับระเบิดนะเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรน่ะเอ๊ะฮะ หมายความว่าไงนายเจออะไรเข้าเหรอ เดี๋ยวนะนี่มันคล้ายๆกับ เฮ้ยระเบิด ระเบิด โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ฉันกระโดดขึ้นไปบนเรืออีกที โอ้ยร้อนจังเลย เมื่อกี้อะไรนะเพื่อน มันจะ ใครจุดไฟขึ้นมาเนี่ย เอือก เลือดตัว แอะแฮะ เอือก ฉันกินใครไปกันแน่ เกิดอะไรขึ้น